คือมีให้จองไหม
มีให้จองมีแบ่งครับพอมีแบ่งอยู่ครับ
อ่ะถ้ายังไงท่านใดอยากจะจองติดต่อได้ที่ Facebook
อ้ำสักอย่างครับหรืออ้ำพยุหะครับผมทักมาเลย
ประมาณนี้นะอย่าไปอ้ำท่าตะโกนะครับเดี๋ยวมันจะผิดกัน เดี๋ยวมันจะผิดเฟซอ่ะต่อมาเป็นกล่องสีเทาเป็นรายการ
สีเทาครับผม เนื้อทองแดงครับรุ่นรายการพิเศษการลงรายการลงยา
ลุ้นรายการลงยานนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะชมหน่อยเนาะ นะอุ้ยสวยว่ะทองแดงลมเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับนะ
ครับ
เฮ้ยอุ้ยได้ลงยาด้วย นะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับนะลงยาจีวรด้วยเนาะ เพราะเขาซีนเขาซีนไว้แล้วเขากัน
กันหน้าพระครับ
กันหน้าพระกันจมูกเป็นรอยก็ถือว่าเก็บงานละเอียดอยู่เนาะ ด้านหลังก็จะตอกนะจะมีตัวตอกอยู่เป็นทองแดงลมดำนะครับนะ
โอ้โหนี่
ลงยาจีวร
ลงยาจีวร
สร้างเท่าไหร่
ถ้ายาจีวรนี่ผม ประมาณ59เหรียญครับ
เอาเลขตัวเดียวดิ
เลขตัวเดียวด้วย
เลข4
แหมเลขต้นเลขต้น
อ่ะเดี๋ยวผมลองแกะอีกเหรียญหนึ่งเพื่อไม่เจอลงยาจีวร
โอ้โห
เราจะได้เห็นไหม
นี่หน้ากากเงินนะเนี่ย
ก็ใช่ไง อย่าไปพูดดิเดี๋ยวมันจะมีราคาตามตูดมาอีก นะ อันนี้ ทำไมคนสร้างลุ้นจังเลย ลงยาจีวรอีกแล้วครับนะลงยาจีวรครับทองแดงลมดำเหมือนกัน
อืม
มือดีเนาะ
มือดี
นะ จองเหรอ จองเหรียญนี้เหรอ อ่ะด้านหลังก็จะเป็นหมูทองแดงปากอ้าเหมือนกันเห็นไหมครับ เพราะมันติดซีลอยู่นะ จะดูเลข นะแล้วก็ซีลเดิมมาเนาะ
ครับผม
อันนี้เลข2หลักอ่ะ
เลขสองหลัก
มือดีแก3 8
38
อ่ะโอเค ถ้ารายการเนื้อทองแดงทั้งหมดสร้างเท่าไหร่
1,299เหรียญครับ
จำนวนราคาจองเท่าไหร่
ตอนนั้นราคาจอง199บาทครับ
อ๋อราคาเท่าเนื้อชนวนเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นรายการลุ้นแต่ลุ้นได้
ลุ้นได้มีหน้ากากเงิน
ก็ประมาณนี้ มีให้จองไหม
มีครับมีครับ
อ่ะ
พอมีแบ่งอยู่ครับอาจไม่มาก
ยังไง ท่านใดอยากได้หลวงปู่สมานเหรียญรุ่นสิทธิโชคไว้ ติดตัวติดกาย หรือว่าเอาไว้บูชาที่บ้านก็ติดต่อไปที่ Facebook อ้ำสยาม